สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องที่ใกล้ตัวกว่าที่คิดนะคะ เวลาเราอ่านงานวิจัยหรือแม้แต่ข่าวสุขภาพทั่วๆไปเนี่ย จะเจอคำว่าสถิติบ่อยมากเลย ซึ่งบางทีมันก็ดูเหมือนเป็นเรื่องตัวเลขยุ่งๆอะนะคะ แต่จริง ๆ แล้วมันเป็นพื้นฐานสำคัญมากเลยค่ะ โดยเฉพาะถ้าเราอยากเข้าใจข้อมูลเยอะๆ ให้ถูกต้อง วันนี้เรามีข้อมูลเกี่ยวกับหลักการพื้นฐานทางสถิติอยู่พอสมควรเลยค่ะ เราจะมาลองเหมือนกับว่ามาเจาะลึกกันดูว่าแก่นหลักๆ จริง ๆ ที่ควรรู้เนี่ยคืออะไรบ้าง เพื่อให้เราอ่านข้อมูลอ่านตัวเลขต่างๆ ได้แม่นยำขึ้นนะคะ
ครับ เห็นด้วยเลยครับ คือการมีพื้นฐานความเข้าใจเรื่องนี้ดีๆ เนี่ย มันช่วยให้เราไม่หลงทางไปกับการตีความตัวเลขผิดๆ หรือบางทีเจอการนำเสนอข้อมูลที่แบบดูน่าเชื่อถือมาก แต่จริง ๆ มันอาจจะมีอะไรซ่อนอยู่ข้างในก็ได้ครับ การเข้าใจพื้นฐานนี่สำคัญจริง ๆ
งั้นเรามาเริ่มกันตรงคำว่าสถิติเลยดีไหมคะ รู้สึกว่าคำนี้มันมีความหมายซ้อนๆกันอยู่นิดหน่อยใช่ไหมคะ
หลังจากได้ยาอะไรแบบนี้นะครับ แต่ถ้าเป็น statistics เติม s เนี่ยมันอาจจะหมายถึงชุดข้อมูลที่เป็นตัวเลขเยอะ ๆ เลย หรืออาจจะหมายถึงตัววิชาสถิติศาสตร์ทั้งวิชาเลยก็ได้ครับ ซึ่งก็เป็นศาสตร์ที่ว่าด้วยการเก็บข้อมูล วิเคราะห์ และก็ตีความข้อมูลนะครับ และถ้าเราเจาะจงไปในสายสุขภาพ เราก็มักจะเจอคำว่า biostatistics บ่อยๆ อันนี้ก็คือการเอาหลักสถิติมาใช้กับข้อมูลทางการแพทย์ สาธารณสุขโดยตรงเลยครับ
อ๋อ ค่ะ เข้าใจแล้วค่ะ แล้วทำไมเราถึงต้องใช้สถิติ ในการทำวิจัยหรือเวลาจะทำความเข้าใจข้อมูลเยอะๆล่ะคะ มันช่วยอะไรเราได้บ้าง
หลักๆเลยนะครับ สถิติมันเหมือนเป็นเครื่องมือที่ช่วยให้เรารับมือกับข้อมูลจำนวนมากๆได้ดีขึ้นครับหนึ่งเลยคือใช้อธิบายลักษณะของกลุ่มที่เราสนใจ เช่น กลุ่มตัวอย่างในงานวิจัยชิ้นนี้ หน้าตาเป็นยังไงอายุเฉลี่ยเท่าไหร่ เพศอะไรบ้าง 2 คือใช้ดูความสัมพันธ์ระหว่างปัจจัยต่างๆ ครับ เช่นการสูบบุหรี่มันไปเกี่ยวกับความเสี่ยงโรคหัวใจไหมอะไรแบบนี้ และ 3 บางทีเราก็ใช้สถิติเพื่อควบคุมปัจจัยอื่น ๆ ที่อาจจะเข้ามารบกวนผลที่เราสนใจจริง ๆ ด้วยครับ ลองนึกภาพตามง่าย ๆ เช่น วิจัยยาตัวใหม่ สถิติจะช่วยบอกได้ว่า ยาตัวนี้มันดีกว่ายาเก่าจริง ๆ หรือว่ามันเป็นแค่ความบังเอิญที่เกิดขึ้นในกลุ่มตัวอย่างเล็ก ๆ กลุ่มนี้เท่านั้นเอง
อ๋อ ค่ะค่ะ เหมือนช่วยให้เราเห็นภาพรวมที่ชัดเจนขึ้นจากข้อมูลที่อาจจะดูแบบเยอะแยะวุ่นวายไปหมดนะคะ ทีนี้พอพูดถึงข้อมูลเนี่ย มันก็มีประเภทของมันอยู่ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ใช่เลย อันเนี้ยสำคัญมากนะครับการแบ่งประเภทข้อมูลเนี่ย เพราะมันจะส่งผลโดยตรงเลยว่า เราจะเอาไปวิเคราะห์ด้วยวิธีไหนต่อ หลักๆ เลยนะครับ เราแบ่งเป็น 2 กลุ่มใหญ่ๆ คือข้อมูลเชิงปริมาณหรือ quantitative data พวกนี้คือข้อมูลที่เป็นตัวเลขจริง ๆ แล้วตัวเลขนั้นมีความหมายในเชิงปริมาณ บอกขนาดบอกจำนวนได้จริง ๆ เช่น อายุเป็นปี น้ำหนักเป็นกิโลกรัม คะแนนสอบเป็นแต้มอะไรแบบนี้ครับ พวกนี้เราเอาไปบวกลบคูณหารได้
ค่ะ แล้วก็มีอีกแบบคือข้อมูลเชิงคุณภาพ หรือบางทีเขาเรียกเชิงกลุ่มใช่ไหมคะ qualitative หรือ categorical data อันนี้จะเป็นข้อมูลที่บอกลักษณะ บอกกลุ่มหรือประเภท ไม่ใช่ตัวเลขที่เอามาคำนวณตรงๆได้ อย่างเช่น เพศ ชายหญิง กรุ๊ปเลือด ABO สถานภาพสมรส อะไรแบบนี้ แม้ว่าบางทีเราจะให้ตัวเลขแทนกลุ่มพวกนี้ เช่นให้ 1 เป็นผู้ชาย 2 เป็นผู้หญิง แต่ตัวเลขเนี้ยมันก็เป็นแค่แบบสัญลักษณ์เฉยๆเนอะไม่ได้เอามาหาค่าเฉลี่ยเพศได้ แบบนั้นมันไม่มีความหมาย
ถูกต้องเลยครับ แล้วการแยก 2 ประเภทนี้ผิดนี่เรื่องใหญ่เลยนะครับ เพราะถ้าเผลอเอาข้อมูลเชิงคุณภาพ ไปเข้าสู่สถิติสำหรับข้อมูลเชิงปริมาณเนี่ย ผลที่ออกมาก็จะผิดเพี้ยนไปหมดเลยครับ เชื่อถือไม่ได้เลย
เข้าใจแล้วค่ะ นอกจากเรื่องประเภทข้อมูลแล้ว เหมือนจะมีเรื่องระดับการวัดข้อมูลอีกอย่างที่ต้องรู้ด้วยใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับ อันนี้จะเหมือนลงรายละเอียดไปอีกขั้นหนึ่ง ว่าตัวเลขที่เรามีอยู่นั้นน่ะ มันบอกข้อมูลอะไรเราได้มากน้อยแค่ไหน มีอยู่ 4 ระดับครับ เรียงลำดับจากที่บอกข้อมูลได้น้อยสุดไปหามากสุดนะครับ 1. คือนามบัญญัติ หรือ nominal scale อันนี้ง่ายสุดเลย แค่ใช้แบ่งกลุ่มเฉยๆ ตัวแรกเป็นแค่ป้ายชื่อ หรือโค้ดแทนกลุ่ม เช่น หมายเลขเสื้อนักกีฬา หรือเพศที่เราอาจจะให้โค้ด 1 เท่ากับชาย 2 เท่ากับหญิง บอกได้แค่ว่าคนละกลุ่มกัน เอามาเรียงลำดับหรือบวกลบกันไม่ได้เลยครับ
ค่ะ แค่แบ่งกลุ่มเฉย
2 คือเรียงอันดับหรือ ordinal scale อันนี้ดีขึ้นมาหน่อย คือมันบอกลำดับได้ ว่าอะไรมากก่อน หลัง หรืออะไรดีกว่าอะไร แต่ที่เราไม่รู้คือ ไอช่องว่างระหว่างลำดับน่ะ มันเท่ากันหรือเปล่า ตัวอย่างที่เจอบ่อยๆ ก็เช่น ระดับความพึงพอใจ น้อยปานกลางมาก หรือเกรดที่ได้ A B C เรารู้ว่า A ดีกว่า B แต่ไม่รู้ว่าช่องว่างความเก่งระหว่าง A กับ B เนี่ย มันเท่ากับช่องว่างระหว่าง B กับ C หรือเปล่า
อ๋อ ค่ะค่ะ รู้ลำดับแต่ไม่รู้ว่าห่างกันเท่าไหร่จริงๆ แล้วระดับต่อไปล่ะคะ
ระดับที่ 3 คืออันตรภาค หรือ interval scale ครับ อันนี้ตัวเลขจะมีความหมายมากขึ้นอีก คือบอกลำดับได้ แล้วก็มีช่องห่างระหว่างแต่ละค่าเท่ากันแล้วด้วย เช่น อุณหภูมิเป็นองศาเซลเซียส ช่องว่างระหว่าง 10 องศาเซลเซียส กับ 20 องศาเซลเซียสเนี่ย มันเท่ากับช่องว่างระหว่าง 20 องศาเซลเซียส กับ 30 องศาเซลเซียส คือห่างกัน 10 องศาเท่ากัน แต่จุดสำคัญมาก ๆ ของระดับนี้คือ มันไม่มีศูนย์แท้ครับ ศูนย์ในระดับนี้ไม่ได้แปลว่าไม่มีสิ่งนั้นอยู่จริง อย่างเช่น อุณหภูมิ0องศาเซลเซียสเนี่ย ไม่ได้แปลว่าไม่มีความร้อนอยู่เลย มันแค่เป็นจุดจุดๆหนึ่งบนสเกลเฉย
อ๋อ จุดนี้น่าสนใจค่ะ ไม่มีศูนย์แท้แล้วระดับสุดท้ายล่ะคะที่ว่ามีศูนย์แท้
ใช่ครับ นั่นคือระดับสุดท้าย ระดับที่ 4 อัตราส่วน หรือ ratio scale ครับ อันเนี้ยคือเหมือน interval ทุกอย่างเลย คือตัวเลขบอกลำดับได้ ช่วงห่างระหว่างค่าก็เท่ากัน แต่ที่เพิ่มเข้ามาคือ มันมีศูนย์แท้ครับ ศูนย์ในที่นี้หมายถึงการไม่มีอยู่จริงของสิ่งนั้นเลย เช่น น้ำหนัก 0 กิโลกรัม ก็คือไม่มีน้ำหนัก ส่วนสูง 0 เซนติเมตร ก็คือไม่มีส่วนสูง หรือรายได้0บาทก็คือไม่มีรายได้ การมีศูนย์แท้เนี่ยแหละครับ ที่ทำให้เราสามารถเอาตัวเลขมาคำนวณในเชิงอัตราส่วนได้จริง ๆ เช่น เราบอกได้ว่าคนที่หนัก100กิโลกรัมเนี่ยหนักเป็น 2 เท่าของคนที่หนัก 50 กิโลกรัม แต่เราบอกไม่ได้นะครับว่า อุณหภูมิ 20 องศาเซลเซียส มันร้อนเป็น 2 เท่าของ 10 องศาเซลเซียส เพราะมันไม่มีศูนย์แท้ไงครับ การเปรียบเทียบแบบอัตราส่วนเลยทำไม่ได้
โอ้โห ละเอียดขึ้นเยอะเลยค่ะ การเข้าใจระดับการวัดทั้ง 4 ระดับนี่ดูเหมือนจะสำคัญมากๆจริง ๆ นะคะ เพราะมันโยงไปถึงว่าเราจะเอาตัวเลขนั้นไปคำนวณอะไรได้บ้าง หรือต้องเลือกใช้สถิติตัวไหนเลยใช่ไหมคะ
ถูกต้องเลยครับ มันเป็นตัวกำหนดเลยว่าจะใช้วิธีการทางสถิติแบบไหนได้บ้าง ซึ่งถ้ามองภาพรวมกว้างๆนะครับ การวิเคราะห์สถิติเนี่ยมันก็จะมี 2 กลุ่มหลักๆ คือสถิติเชิงพรรณนา descriptive statistics อันนี้ก็คือใช้เพื่ออธิบาย สรุปลักษณะของข้อมูลที่เราเก็บมาได้ เช่น หาค่าเฉลี่ย ค่ากลาง ดูการกระจายตัว เพื่อให้เห็นภาพรวมของข้อมูลชุดนั้นๆ กับอีกกลุ่มคือ สถิติเชิงอนุมาน inferential statistics ครับ อันนี้จะซับซ้อนขึ้นมาหน่อย คือเราจะใช้ข้อมูลจากกลุ่มตัวอย่างเล็กๆ เพื่อสรุปอ้างอิงกลับไปยังประชากรกลุ่มใหญ่ทั้งหมด ซึ่งการจะเลือกว่าจะใช้วิธีการอนุมานแบบไหน เช่นพวก t-test chi-square หรืออะไรที่ซับซ้อนกว่านั้นเนี่ย ก็ต้องย้อนกลับไปดูนี่แหละครับว่าข้อมูลของเราเป็นประเภทไหน แล้วก็มีระดับการวัดเป็นแบบไหน nominal ordinal interval หรือ ratio มันจะเป็นตัวกำหนดเลยครับว่าจะใช้สถิติกลุ่มไหนได้บ้าง เช่นพวก parametric หรือ non parametric
สรุปได้ว่า การทำความเข้าใจตั้งแต่ความหมายพื้นฐานของคำว่าสถิติ การแยกแยะประเภทข้อมูลว่าเป็นเชิงปริมาณหรือคุณภาพ ไปจนถึงการรู้ระดับการวัดทั้ง 4 ระดับ นามบัญญัติ เรียงอันดับ อันตรภาคอัตราส่วนเนี่ย มันเหมือนกับการสร้างฐานคิดที่มั่นคงมากๆเลยนะคะ ก่อนที่เราจะไปสู่การวิเคราะห์หรือตีความผลสถิติที่มัน ซับซ้อนมากขึ้นไปอีก
ใช่เลยครับ เป็นพื้นฐานที่แบบสำคัญมาก ๆ จริง ๆ ครับ แล้วก็อยากจะทิ้งท้ายให้ลองคิดตามกันดูเล่น ๆ นะครับว่า พอเราเข้าใจเรื่องระดับการวัดข้อมูลพวกนี้แล้วเนี่ย มันทำให้มุมมองที่เรามีต่อตัวเลข หรือข้อมูลที่เราเจอในชีวิตประจำวันอย่างพวกผลสำรวจ ข่าวสุขภาพ หรืองานวิจัยง่าย ๆ เนี่ย มันเปลี่ยนไปบ้างไหมครับ การที่เราตระหนักว่า เฮ้ย ตัวเลขนี้มันเป็นแค่ป้ายชื่อ nominal หรือเป็นแค่ลำดับ ordinal เทียบกับตัวเลขที่เป็นค่าที่มีความหมาย มีช่วงเท่ากัน และอาจจะมีศูนย์แท้ interval ratio เนี่ย มันทำให้เราตั้งคำถาม หรือตีความสิ่งที่เขาพยายามจะสื่อสารได้ลึกซึ้งขึ้น หรือแตกต่างไปจากเดิมหรือเปล่าครับ ลองเก็บไปคิดกันดูนะครับ